<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผมให้ยาสเต็งพี่ไปเฉย
เฮ้ย ไอ้ ไอ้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 สลับ
ในเมืองเมืองหนึ่งมีโรงเรียนแห่งหนึ่ง โรงเรียนนี้มีชื่อว่าโรงเรียนเกษมการครับ ซึ่งในโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่งใช่แล้ว ซึ่งผมเป็นหนึ่งในนักเรียนของโรงเรียนที่นี่ครับ ผมชื่อว่าดีม โอ้ยเช้าเนี่ย โอ้ยเอ๊ะ ไปโรงเรียนดีกว่าเรา โอเคโอเค เอ้าว่าไงม่อน
โอ้เฮ้ยว่าไงดิมเป็นไงบ้าง โอ้โหสบายดีบ้างเมื่อวานนี่เขาแมนยูแพ้ไม่ใช่เหรอ <laughs>
โธ่ เชียร์แทบตายโคตรแซดอะโคตรเศร้าเลย
โคตรเศร้าเลยเหรอวะโอ้โหเอาเถอะไปต้องมีสักปีแหละที่มันชนะแต่ไม่ใช่ปีนี้
ใช่
<laughs> ไม่ใช่ปีนี้ได้ข่าวว่านั่นถูกไล่ออกแล้วอยู่ผู้จัดการทีมอะ
ใช่โค้ช
โค้ชถูกไล่ออกโอ้โห แซดมาก
เศร้าเลย
เศร้าจริงโอ้โหไปไม่เป็นไรเดี๋ยวปีหน้าก็มีใหม่ปีหน้าก็มีใหม่โอ้โหอย่างน้อย
ปีหน้ามีลุ้นแชมป์แน่นอนเชื่อเลย
เขาอุตส่าห์ซื้อป๊อกเขาอุตส่าห์ซื้อป๊อกบาร์มาขายเสื้อนะเว้ยอย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
<laughs>
นะ
เออ
ซีเรียสเยอะอย่าซีเรียสเยอะนะเรื่องเงี้ย น่ เฮ้ย เฮ้ย ตอนนี้กี่โมงวะดิม
ตอนนี้7:30ได้แล้วแหละ
โอ้โหต้องรีบแล้วล่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเอ้ยชวับแป๊บ
หึ อะไรเหรอ
สต็อปปูแป๊บนึงเฮ้ยเดรม
ทำไมเหรอ หึ
คนนั้นปะคนนั้นปะคนนั้นนะคนนั้น
อ๋อ
นั่นน่ะ
อ๋อ
อีคนนั้นน่ะ
ทำไมเหรอ
อยู่5/2เว้ยชื่อบีมอีน่ารักมากอะ
เอ้ยคนนี้พอรู้จักอยู่น่ารักมาก
สุดๆอะสุดๆอะ
จริง
จริงปะ
ๆจริงสิ
อี อยากลองเข้าไปคุยว่ะสักรอบนึงอะ
เฮ้ย โอ้เราจะต่อยทำไมเนี่ย
โอ้โหแบบเวลาเขินก็ต้องตบเพื่อนไง
อืม
แม่
เฮ้ยแล้ว
อยากลองเข้าไปคุยว่ะแบบ
เอ็งแอบ
ชอบคนแบบเนี้ยแบบโอ้โห
เอ็งแอบชอบเหรอเนี่ย
ละลายอ่ะเออฮะอะไรนะ
เอ้ยเอ็งแอบชอบเหรอ
อืมแน่นอนอยู่แล้วใครๆก็ชอบว่าก็แบบก็งี้บีมทั้งน่ารักเรียนก็เก่ง friendly ก็ด้วยโอ้โห
อืม
อะไรจะ perfect ขนาดนี้มันจะมีที่ไหนล่ะ
อืม อืม
จริงป่ะ
ใช่ใช่
เป็นไรดีม
อ๋อเปล่าเปล่าไปเรียนกันเพื่อน
โอเคโอเค ไม่เป็นไรแน่นะ
แน่ใช่ไม่เป็นไร
เมื่อคืนแมนยูแพ้เลยรู้สึกเงี้ยนะ
ใช่ นั่นแหละแมนยูแพ้
แพ้ลิเวอร์พูลนะ
อืมใช่ใช่
โอ้โห แต่ลิเวอร์พูลนี่ได้เพราะลูกฟุกก็น่าจริงๆ
อืม
โอ้โห เซ็งเซ็งเซ็งไปห้องเรียนดีกว่าป่ะโอ้โห อืม
อืม
ตืดตืดตืดเนี่ยใกล้ถึงละใกล้ถึงละใกล้ถึงละน่าโอ้โห เฮ้ย
อ๋อห้องนี้เหรอ
ไม่อยากเจอครูคนนี้แล้วว่ะโคตรเกลียดครูคนนี้เลย
อ๋อโอเคโอเค
โอ้มาไปโอ้ยนั่ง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 เรียนนั่งเรียนไปเอ้ย ไปโอ้โหโอ้ยดูนอนเรียน เออ
เรียนเรียนเรียน
เอาละเลิกเรียนได้ละเฮ้ยไปทำโจทย์ที่อาจารย์ให้เดี๋ยวล่ะพวกแก
โอเคครับจาน
เฮ้ยได้ครับ โอ้ยทำไมอาจารย์ให้โจทย์ยากจังวะฉันละเกียดเรื่องวงกลมจริงๆเลยสายคดทงสายคดแทนว่าปะดิม
อ่ะ อืม
ฮะหืมเป็นไรดิม หืม
อืมม่อนพอว่างไหมอ่ะ
หืมทำไมอ่ะ
ไปบนดาดฟ้าไปเพื่อนเราหน่อยดิเพื่อน ได้ไหม
เออก็ได้ก็ได้
โอเค
ไปไปไป โอเคไปดาดฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่
ไปไปดาดฟ้าไปดาดฟ้ามีเรื่องอะไรอ่ะ
เออ
เออ น่าสงสัย
น่ะรอขึ้นก่อนรอขึ้นก่อน
ขึ้นก่อนใช่ไหมขึ้นก่อนใช่ไหมโอเคไป
ใช่ เออ ม่อน
ฮะ หืม
นายชอบบีมจริงๆเหรอ
อืมเฮ้ยแง่สิแง่สิก็บอกแล้วไงบีม perfect ซะขนาดนั้นอ่ะใครๆก็ชอบกันแล้วก็แอบชอบบีมแหละ
อ๋อเราก็ชอบบีมนะม่อน
ฮะ จริงปะเนี่ย
แต่เราไม่อยากให้เราสองคนเป็นคู่แข่งกัน ใช่
อืม ถ้าใครแข่งกันแบบแย่งอย่างเงี้ยพอใครได้เป็นแฟนบีมแล้วก็เราคงมองหน้ากันไม่ติดแน่เลยวะ
ใช่
เอายังไงดีอ่ะ
อืม
เออฉันได้ยินหมดแล้วล่ะนะฮะ
เอ้า เอ้า
เอ้า จาน
เอ้า จานมาตอนไหนอ่ะ
เฮ้ย จับ เฮ้ย เฮ้ยโถ่เอ้ย ความจริงอะฉันก็ได้ยินหมดแล้วล่ะฮะจานมาเมื่อกี้เองแหละตอนที่พวกนายเดินขึ้นมาจานก็เลยแอบตามขึ้นมาบ้าง
อืม
เออ
อ๋อ
จานได้ยินหมดแล้วจริงๆเหรอครับ เออใช่ใช่ได้ยินหมดแล้วล่ะฮะวิธีตัดสินงั้นล่ะ งั้นตามมาที่ห้องอาจารย์หน่อยนะฉันมีวิธีดีๆให้พวกนายแล้วเลยล่ะ
โอเคครับ
ได้ครับอาจารย์ เอองั้นลงไปรอก่อนเลยเดี๋ยวตามไป เออครับครับผม
ครับผม
ครับโอเคเออแล้วอาจารย์ไม่รีบลงไปเหรอไปก่อนนะไปก่อนไปไปเออเออก็ได้ก็ได้
ครับจาน อืม อ่ะ
ตามใจครับอาจารย์
ตัดสินด้วยอะไรวะน่ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไปลองไปดูก็ได้
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงห้องจาน
ไหนห้องไหนเหรอ
ห้องจานจะมีอะไรวะห้องนี้ไงห้องนี้ไง
ใช่เหรอ
เนี่ย
อ่ะเอ้า
เอ้ยอ่ามาช้าซะจริงๆเลยนะพวกนายเนี่ย เอ้า ทำไมจานมาเร็วจังวะ
นั่นสิ แล้ว
โอ้ จาน
จาน จะมีวิธีตัดสินยังไงเหรอครับ
อ่าใช่แล้วล่ะใช่แล้วล่ะความจริงอ่ะพวกนายเห็นกล่องนี้ไหม
อ่ะเห็นครับ
อะลองเปิดกล่องดูสิ เออ
ฮะ นี่มัน
นี่คืออะไรอาจารย์ ใช่แล้วล่ะเอาละพวกเนี้ยคือกล่องโชคดี พวกนายก็ไปเปิดกล่องพวกนี้แล้วมาสู้กันดูใครจะชนะคนที่ชนะก็ไปจีบบีมซะนะ
อ๋อ อ๋อ กล่องโชคดีแบบความรักเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะมันเป็นกล่องโชคดีฉันปรับให้มันเป็นโชคดีแบบของความรักล่ะ
อ๋อ
เป็นวิธีดีจริงๆนะครับเนี่ย นายคิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีป่าวะดีม
ก็ น่าจะดีอยู่นะ
เออก็มันเป็นเรื่องวิธีของเรื่องผู้ชายอะนะถ้านายโชคมีโชคเรื่องความรักจริงแล้วก็เอ้ยนายก็ต้องชนะอยู่แล้วล่ะ
อืม
จริงไหม
จานก็พูดถูกนะม่อน
เออเออว่ะอาจารย์ก็ได้พูดถูกนะบอกแล้วบอกแล้วว่าพูดจริง เออเอาละเราวัยรุ่นเฮ้ยไปเปิดกล่องนั่นแล้วแล้วสู้กัน
ได้ครับจาน
เฮ้ยเออแต่อย่าเปิดโรงเรียนนะเออโถเดี๋ยวของเข้าของโรงเรียนพัง
อ๋ออ๋อโอเคครับจาน
โอเคโอเคอาจารย์เออ เออผมไปแล้วนะไปแล้วอาจารย์
ไปละจาน
ไป โชคดีโชคดีอ๋อขอให้สมหวังในความรักนะวัยรุ่น
ครับผม
เออไปแล้วอาจารย์
แล้ว
อาจารย์เรื่องมากจริงเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวม่อนเราจะเปิดที่ไหนเหรอ
เฮ้ยงั้นตามมาเดี๋ยวมีที่ดีๆให้เปิดไม่เป็นไรหรอกตามมาตามมา follow me follow me เฮ้ยเฮ้ยตามมาใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วนี่เราต้องมาสวนหลังโรงเรียนเนี่ยมันเป็นสวนของหลังโรงเรียนเว้ยซึ่งสวนเนี่ยมันเป็นสวนที่แบบดีมากๆเลยเว้ย
อ๋อ
เอาละเออนี่คือลัคกี้บล็อกความรักนะเว้ยดีม
อืม
ความจริงเคยเจอเจ้าสิ่งนี้ไหม สักครั้งในชีวิต
ไม่เคยนะ
ไม่เคยเลยเหรอ โห
ใช่
โอเคครับซึ่งแน่นอนว่าครั้งนี้จะเปิด Lucky Block กันนะฮะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Minecraft นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Minecraft ในเปิด Lucky Block นะครับผมวันนี้ผมอยู่กับน้องอยู่กับดีมนะฮะ DREAMKUNG นะครับผม
ครับผม
ครับผมซึ่งในวันนี้นะฮะเราจะเปิด Lucky Block ที่เรียกว่า Lucky Block ชมพูนะครับผม
ลัคกี้บ็อกพิง
นะ Lucky Block Pink นะครับนะก็ฝากกดไลค์พวกเราคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะจ๊ะโอเคครับผมแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายชนะนะครับผมก็ Lucky Block Pink นี่เคยเปิดไหมเอาจริงแบบตรงๆเลย
เคยเปิดพี่เคยเปิดพี่เคยเปิด
กูลืมไปแล้วอะกูจำไม่ได้ว่ากูเคยเปิดหรือเปล่า ลืมไปแล้วกูจำไม่ได้จริงๆอันนี้กูชื่อจริงนะกูจำไม่ได้ละมันมีอะไรข้างในบ้างวะมีระเบิดไหม
ผมก็จำไม่ได้นะพี่แต่น่าจะมีของดีๆอะพี่แบบที่อาจารย์บอกอะพี่
โอเค จะมีของดี โอเคก็อย่างที่อาจารย์ผมบอกนะฮะหรือว่าอย่างที่ตัวผมมีคนนึงบอกนะครับผมว่ามันน่าจะมีของดีๆนะฮะโอเคครับก็แยกกันเปิดเลยฮะ48อันนะไปเปิดแล้วผม
โอเคครับผม
แรกฮะเปิดมาครับ
ลุย โอ้โหมาถึงผมได้ของดีเลยว่ะพี่เดี๋ยว
นี่ดีเหรอโอ้โห นี่ดีเหรอนี่
ผม
มันอะไรวะเนี่ย
ผมได้ของดีพี่
โอ้โหของดีมันบินโฉบกูซะขนาดนี้ บินเป็นไอรอนแมนเลยขนาดนี้โอ้โห เปิดมาครับผมเฮ้ย
อืม
<laughs> ต้นคริสต์มาส โอ้โหไอ้
เอา เอาเรียบร้อย
บอกทีนี่คือของดี นี่ไง
นี่ไงพี่ของดีหันมาดูของผมดิ
โอ้โหไอ้โชคนี้
โอ้นี่ได้แอปเปิล
ตีมันจะไม่ตายเลยนี่ไง นี่ไง ครับโอ้โหมาโครงกระดูกมานะฮะมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับเฮ้ยอะไรเนี่ย
ป้าบ ไปได้ธนู
นินจาโฮ
ธนูที่ยิงไม่ได้
เห็นได้
ไม่ก็
ใช่เหรอมีธนูยิงไม่มีนั่นใช่ไหม
มันเป็นเพียงลัคกี้โบอะพี่
อ๋อนี่ไงเออ ถามจริงเหรอใครเอาไอ้ตัวนี้โผล่มาเนี่ย
แล้วผม โอ้ย creeper
ผู้ไม่ทันขาดคำระเบิดจริงด้วยข้าวของผัก
เรียบร้อย
อะไรวะเนี่ย
ไปกอด เฮ้ยผมยังไม่ได้พวกดาบอะไรอย่างงี้เลยนะพี่เฮ้ยพี่บอล
อ๋อ
พี่บอลผมโดนขัง
กูเจอพ่อหมอนกูเจอพ่อหมอน
พี่บอลดูของผมดิ
โอ้
อะไรเนี่ย
โดนอะไรอะโดนอะไรอยู่ข้างในเนี่ย
ผมอยู่ข้างในอะพี่
ช่วยไม่ได้นะช่วยไม่ได้นะเน็ตช่วยไม่ได้นะ โชคดีมีชัยนะโชคชัยมีบัว
เอ้ยพี่ผมจะตายแล้ว
กูเจอแล้ว ไป
ของดีวะล่ะพี่
ไปตัวอะไรมาเนี่ย
เฮ้ยผมจะตายผมจะตาย โหพี่ มันเป็นลัคกี้บ็อกที่ดีมากผมบอกเลย
ใครคิดแล้วก็บอกนี้ขึ้นมาพูดออกมาตรงนี้เลยพูดออกมาตรงจังๆเลยดีกว่ามาถามเซตเดย์แบบ
เออ พี่ม่อน <laughs> พี่ม่อน
อะไร
พี่ม่อนเป็นคนคิดไงพี่
เออว่ะก็จริงแม่มันโชคดีเหลือเกินเชื่อพี่ไม่ใช่ระเบิด รู้สึกว่าพี่พูดผิด
นั่นไง ท้อง ท้องแข็ง
เอาง่ายเว้ยคือเขาเรียกว่าพอดีว่าดวงคนมันดีนะ กูเจออะไรอีกเนี่ย เฮ้ยเราอย่าลืมสิเราแอปเปิลทองบวกได้แอปเปิลทองบวกได้
เออใช่พี่
แอปเปิลทองบวกได้แอปเปิลทองบวกได้ลืมไปเลยว่าเคยต้องใช้แอปเปิลทองนี่ครับโหเนี่ยคือผมบวกมาเยอะเลยนะฮะจังหวะนี้ต้องโชคดีสักรอบแล้วล่ะใช่ไหม
สวยเลย
ฝั่งนั้นได้อะไรบ้างอะดิม
ผมเหรอ ผมยังไม่ได้ของดีเลยนะพี่
เออ เอาเดี๋ยวบอกได้ของดีตอนแรก
ก็มีดีบ้างอะพี่แต่ มันยังไม่ดีพอพี่
ยังไม่พอใช่ไหม
<laughs> นั่นไงพี่ผมเจอ
อะไรโอ้บ๊อบ อะไรเนี่ย เปิดมาครับผม
อือหืออือหือ
เฮ้ยได้เพชรว่ะได้บอกเพชรว่ะ
เอาแล้วผมได้ดาบโอเคสวย
นี่ครับ เปิดมาได้เลยเนี่ยนี่ได้เลยเนี่ย โอ้โห
พี่เหลืออีกกี่อัน
ลัคกี้บล็อกธรรมดา โอ้เหลือเป็นร้อยเลยเหลือ50 กว่า
อะเหลือเป็นร้อยคืออะไรพี่
50 กว่าอัน เหลือ50 กว่าอันโอ้โหใครยิงระเบิดอัดหน้ากูอีก
<laughs> ไม่ใช่ผมอะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนเมื่อกี้ผมได้ยินเสียง
โอ้โห นี่ไงอยู่ข้างหน้ากูเลยเนี่ยโอ้โห ตัวบักเอกเลยแหมมาธรรมดาก็ไม่ได้ต้องมาแบบเซอร์ไพรส์
My God
เดี๋ยวเปิดมาครับผมสลามนะฮะเอามาทำไมเนี่ยเปิดมาครับไม่ใช่ไม่มีอะไรดีเลยจริงๆนะ
อืมผมดีอยู่นะพี่
โอ้ความดีของคนเราต่างไง คือแบบคนเร็วๆเปิดมันจะได้ของดีที่ไหนล่ะ เนี่ยเปิดมาบวก90เพราะผมได้
โอ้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 ซอมบี้
อุ้ย lucky TNT เรียกซอมบี้ตัวนั้นมันวิ่งไล่ตามใครอะวิ่งแบบ
<laughs>
นี่คุณร้อยเลยนี่คุณนึกว่าไททัน50 เมตรนี่
อุ้ย
อยู่ lucky block ข้างบนฮะ มาผมได้
อ๋อ ผมหมดแล้วอะพี่
ใช่เหรอหมดแล้วเหรอ
ใช่พี่ เกลี้ยงเลยพี่
พี่เหลือเป็นร้อยเลยวะ ก็หมดแล้วพี่ก็หมดแล้วพี่ก็หมดแล้ว
ไม่นะ เออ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 โอ้โห
นี่ โอ้ เครื่องระเบิดอีกแล้ว จริงจังไม่จิโจ้เฮ้ยพี่ได้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เชื่อพี่เปล่าเปิดมาจะได้ของดี
ผมเชื่อ แล้วพี่อยู่ไหน
อะไรของมึงไม่มีอะไรออกมาเลย
อ้าวอ้าว
โอ้โหโอ้ ไม่ใช่ตัวอะไรเนี่ย โอเคครับเปิดมาครับผมโอ้ย
สู้ๆพี่ผมยืนเป็นกำลังใจให้
ไม่แต่ละอย่าง ที่นี่ ดีมาก
ฮะเกิดอะไรขึ้น
ตาย เฮ้ยเราจะไม่ยอมรับชะตากรรมคนเดียว
เออ
มันนี่มา
อะไรพี่อ่าผม
เปิดมาเป็นถังน้ำไปเปิดนี้ครับผม TNT โอ้โห เปิดมานี่อะไรเนี่ย ดาบสมัยคูณ10เฮ้ยอันนี้เป็นเห็ดสมัยอ่ะเห็ดศักดิ์สิทธิ์
เหตุศักดิ์สิทธิ์ my god
มันเอาไว้ตีพวกอะไรตีพวกอันเดสไง
เออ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 
มาครับผม โอ้โห ที่ของหลังๆนี่มึงได้ดีได้ดีของตอนแรกๆนี่กูได้อะไรก็ไม่รู้
<laughs> นี่พี่เดี๋ยวผมยืนเป็นกำลังใจให้
นี่ เฮ้ยดีมากดีมาก ดู เนี่ยเพิ่ม เรียบร้อยฮะอันนี้เปิดมาครับผม
เอ้ย
pickaxe เอามาทำไม pickaxe
ได้ผมเลยพี่แต่ผมได้เป็นขวาน
เจอ pickaxe นินจา
ใช่พี่ผมได้
นี่ของนินจาเลย
นินจาแอค
speed axe เฮ้ยกาตโกฟาส
ชิปละ
มันทำอะไรวะ speed axe
ผมก็ไม่รู้พี่
มันทำไมพวกนี้ของพวกนี้มันมีคำสาปหมดเลยอะทุกวันอะ โอ้โหของดีดีเฮ้ยแต่กูใช้ไม่ได้
เนี่ยพี่เอาไปสร้างบ้านนะ
สร้างบ้านโอเค เขาเรียกว่าต้องรู้จักการก่อสร้างครับก่อร่างสร้างตัว นี่ กล่องชุดเกราะเพชรต้องมีกันหน่อยแล้วจังหวะนี้เปิดมาครับ
อ๋อ
เฮ้ย
อุ้ยได้ดาบ
ดาบหนัก ดาบหนัก Heavy Sword น่าจะเพิ่มความช้า Small Axe หมดยังวะเฮ้ยของหมดแล้วเว้ยดิม
ผมหมดแล้วพี่ผมก็หมดแล้วพี่
นี่ครับโอเคครับผมนะโอเคครับมาถึงเราต้องสู้กันแล้วนะครับโอเคฮะมาเฮ้ยสู้กันจริงๆเหรอวะ
นั่นสิพี่
ว่าก่อนที่เราสู้นะปรับให้ฟูดีกว่า สึกไม่น่าจะปลอดภัยแถวนี้ข้างในนี่มีอะไรนะอยากรู้
พี่ก็เข้าไปลุยเลยพี่ ถ้าพี่ไม่ได้ปรับพีฟูนะพี่
iron golem อะไรเต็มไปหมดเลย โอ้ยโอ้โหเห็ดอะไรวะเนี่ย แย่ๆโอ้โห งี้ดีกว่าดีเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะช่วงนี้เจ็บคอหนาวเนี่ย นี่เจ็บคอ
เจ็บคอ
เจ็บคอเจ็บคออะพร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมยังครับ
พร้อมแพ้แล้วครับ
มาครับผม
<laughs> ผมพร้อมแพ้แล้วครับ
มาครับผม ชุดเกราะคนเราต่างกันสักขนาดนี้นี่ก็บอกว่าแพ้ก่อนนะ มา3
สอง
2 1 เริ่มมา
ไปครับเพื่อหญิงเพื่อหญิงครับ
โอ้ผู้หญิงเพื่อหญิง ฟ้องเมียมึง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผมให้ยาสเต็งพี่ไปเฉย
ไอ้สลาม เดี๋ยวโกเปอร์
เอาผมโยนยา
เฮ้ย
ไม่นะ
โอ้โหยาพิษโอ้โหความจริงที่ไม่เคยคิดที่จริงมันคือยาพิษ
เอา
เลือดเหลือเลือดเท่าไหร่เหลือเลือดเท่าไหร่
ผมเล่นเต็มเลยพี่
เต็มเลย
ใช่พี่
กูตีเอาลองดาบไปตีรอบมึงดิลดป่ะ
โอเค
ลดป่ะ ลดป่ะ
ลดพี่ลด อีกนิดเดียวพี่ตีอีกรอบนึงผมตายเลย
บอกว่าเอ้ยแล้วสมมติใช้ดาบเนี่ยดาบเนี่ย
ปรับ
นี่บอกเลือดเหลือเต็มวะ ฮะตอนนี้ดีมก็ชนะไปนะครับผมเราก็ต้องเล่นตามเรื่องต่อนะฮะป่ะดีม
ครับผม ใช่ครับผม
เปิดบทสรุปและอ่านตามเรื่องซะ
ครับผม
ป่ะบทสรุป
บทสรุป
พอสู้กันเสร็จแล้วคนชนะ
คนชนะก็ต้อง
ก็จะเดินไปหาบีม
ใช่
นั่นแหละไปก่อนเลย
โอเค
เราชนะแล้วนะไปเลย
อืม ชนะแล้ว เฮ้ย บีม อะอะ อะ
เฮ้ยไปไรดีม
อะ
เฮ้ย
อะ พีคพีคไหมล่ะ
เต้ เห็นเต้อยู่ขนาดนี้พีคเป็นพีคก็ต้องพีคกันละ นี่พีคนี่พีคตอนแรกนึกว่าผู้ชายในบทบอกว่าเป็นผู้ชายคนเดียวไม่ใช่เหรอวะคนหนึ่งแต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นคนนี้ นี่บทเขาตั้งบทผิดไหมเนี่ย
ใช่ ผมก็ว่างั้น
ผู้กำกับตั้งบทผิดแน่เลยต้องไปด่าผู้กำกับซะแล้วจังหวะนี้
เฮ้ย
เอาได้
เศร้าเศร้าทั้งคู่
เฮ้ยโลกของเราก็แบบนี้แหละ สุดท้ายเธอก็เลือกคนที่รวยกว่าอยู่แล้วล่ะ มันอาจจะเชื่อพวกเราเสมอไปซะหน่อย
อืม
เอาเนี่ยไป วันนี้ไปกินชาบูดีกว่าไป
ไปกัน
โอ้วันนี้ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้งด้วย มันก็อาจจะมี
นั่นไงโอ้โหตกใจ
วันนี้ฝนในดินฟ้าด้วยโอ้โหที่ฟ้าร้องยิ่งกว่าอังกอร์สิจังหวะนี้ บางทีนะดรีมความรักอ่ะมันก็อาจจะไม่ได้จบสวยงามเสมอไปนะ โอเคครับผมนะก็นี่คือข้อคิดนะครับข้อแรกคือความรักเป็นที่สวยงามนะฮะข้อ2คือเต้เต้นไฟเยอร์นะฮะ
ข้อสามคือแตงโมครับ
ครับผม ครับสำหรับคลิปวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมากเลยนะฮะ ก็มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับผมขอบคุณดีมที่มาเป็นแขกรับเชิญในเรื่องไร้สาระของเรา
ครับผม
ก็ไม่คิดว่าจะมาไร้สาระเราได้นะฮะโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด
ยินดีครับ
Subscribe แล้วคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมโอเคครับเจอกันใหม่นะครับผมนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ไปครับ สวยไม่สวยมันก็ตามหมดกลับตามกลับมาดีกว่ามา <laughs> สวยไม่สวยสวยไม่สวยรู้สึกว่าเรามาเจอคนหนึ่งแล้ว
คนไหนคนไหน
เ
จะ
ล่นมันเลยไหม
ลุมเลยไหมพี่
เล่นมันเลยไหม
ลุมเลยไหมพี่
ลุงปรับก่อนปรับก่อนปรับก่อน
โอเคพี่
เนี่ยปรับก่อนปรับก่อนปรับก่อนเลือดสักร้อยเลือดสักร้อยไป
เอาไว้ฉากจบดีกว่า
ปรับ <laughs> เออนะเอานะเตรียมหมดนะเอาหนึ่งไม่ได้เคลียร์ก่อนไม่ได้เคลียร์ไม่ได้เคลียร์ โอเคเอานะ3
สอง
2 1กูลุกมาเลยดีกว่ามาเว้ย
นี่จะสู้เหรอ
มันจะสู้บ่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 
สู้เหรอสู้เหรอ
สู้เดี๋ยวมันเอามาเดี๋ยวมันเอาโอ้โห
อื ม บีมคงงงทำอะไรกัน
หาสไลด์กูหน่อย มีสไลด์กูไหม
เดี๋ยว สาระเหรอพี่
ข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะครับผมข้อแรกนะฮะ
ข้อแรก
ข้อแรกคือความรักอาจจะไม่ได้จบสวยงามเสมอไปนะครับผม
อะไรอะพี่
ข้อที่สองครับอย่าไว้ใจโอ้มึงเกิดอะไร
ข้าวไหม
มึงฆ่าไม่ใช่เหรอมึงเกิดมาสู้อะไรพี่ฆ่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตาย
โอ้โห